สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้ จะมาเล่นน้ำครับ
เล่นน้ำเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค วันนี้เราอยู่ที่นาวาฟาร์มกุดลังนะครับเมื่อกี้ ติดนึกว่าโกสุมพิสัยนึกว่าบ้านตัวเอง โอเควันนี้เราจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำครับ มาแล้วเราก็ไปกันเลย สุดยอดเลยครับตอนนี้เราอยู่ที่นาวาฟาร์มครับ แล้วก็มีกระหล่ำปีพี่เขาปลูกกระหล่ำปีไว้นี่กระหล่ำปีสดเลยเนี่ย
Wow.
โอเคเราจะไปขั้นตอนแรกเราจะไปไหนครับไปนู่นก่อนใช่ไหม จะเล่นนี่ก่อนเลยเหรอ โอ้
จะบอกอย่าเล่น
ชูชีพเราไปฝั่งนู้นครับ เอา
ก็อดเล่นนะคะ
เอาดู
เบบี
เอาเบบีของแท้
เอาค่ะ
ระวังขานะครับ โอเคครับเราไปฝั่งนู้นดีกว่า
โอเคครับ
แป๊บนึง ไป
ไปเลย ไปเลย เอาได้เลยนะ
ไปแล้วมา ไปแล้วมาครับ เยี่ยมมากครับ
ได้มา
ไปไงเด็กๆหันหน้ามาสนุกกันไหมครับ
ไปเลย
เราจะไปไงต่อนี่ เย่ไปนู่นต่อใช่ไหมครับไปเลย
เราจะวิ่งให้สุดๆเลย ไปยังไงอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวจะให้พี่แอมถ่ายน้องๆไปครับไป
ต้องโดนน้ำได้ไหมคะ
ฮะ
ต้องโดนน้ำได้ไหม
โดนน้ำได้แต่ว่าห้ามหลุดมือ ถ้าหลุดมือก็ต้องงมเอง ยืนนิ่งๆนะครับ
อันนี้
มันตกน้ำได้ไม่เป็นไร โดนน้ำได้
พี่แอมมา
เลย
ระวัง
นั่นแหละพี่แอมก็ตามน้องไป
แบบโคตรยากอ่ะ
นั่นแหละตามน้องไปเลย
ก็เข้าไปดู
เอา
พี่แอม ดู
อ๋อ แล้วเอา ไปไหน
โอ๊ย เราจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
เอา ไปไหนครับพี่
ไปเล่นสไลเดอร์ ต้องดึงเชือกไป
ตามเด็กไปแล้วนะคะทุกคน ไปเร็วๆ
ต้องดึงเชือกไป
เพราะว่าอะไรกันว่ายน้ำไม่เป็น
ใช่กันว่ายน้ำไม่เป็น
ว่ายน้ำไม่เป็นกันก็เลยต้องดึงเชือกเอา
ใช่
<laughs> ตลกอยู่นะ หันหน้ามาหน่อยครับ ไอ้ยืนได้เลย
เมื่อกี้
ไม่ใช่พี่ ต้องไปยังลื่นเลย
กระจายเล่นสไลเดอร์พี่มาแช่ไปก่อนเลยนะ
โอเค ก็ระวังลื่นนะ เข้มรออยู่ข้างล่างนะ
น้ำแข็งเย็น พี่มาแช่ไปก่อนเลย ไป
เอาแล้วนะครับตอนนี้
พี่มาแช่
มา
นี่เราจะลงกันนะ
โอเค อู้เอา สไลเดอร์ติดขัด เอาแรงๆได้ไหมอะครับ
มาพี่ ไปพี่แอมไปเล่นตรงนู้นดีกว่า
เอาแรงๆได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับลูกพี่
อีกรอบได้ไหมอะ
ไม่ได้ได้ครับ
ป้าอีกรอบป้า
ได้ไปพี่ไปอีกรอบเลยพี่ไม่เคยละ โดนน้ำเลย ไปแล้วครับทุกคน
เอ้ยไปก็เดินเองได้สูงแล้ว
ไปดูพี่
ระวังลื่นนะ
ตรงนั้นแหละผมเคยเล่นตรงนั้น นั่น
เดี๋ยว
พี่ไปก่อนครับ
ก็จะพึ่งใจเย็น
ไปเลยไหม พี่ไปก่อนเลย
ไป
พี่ไม่ใช่ไป
การ์ดเอา
ปะกันปะ
เล่นไหนต่อครับ
ไปทางนู้นอ่ะ ถึงเชือกไป
เอ้ย
เฮ้ยพี่แอม
เอามา เอามา เอา
พี่เอาเรือมาแล้ว ด้านรออยู่นี่แหละเดี๋ยวพี่เอาเรือก่อน พี่ไม่ใช่มา พี่แอมขึ้นมานี่ก็ได้ นะ ขึ้นมา เอ้ย พี่ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมา ขึ้นมา พี่แอม
มา
พี่แอมขึ้นมา ไป ไปตรงนึงกันเอาไว้ เดี๋ยวจะพายเรือไป
เอา
เอ้ย
ทำไมมีแต่คนทิ้ง
ไปจะจับเชือกไป
ไปก่อนนะ
เฮ้ยอย่า อย่า อย่า อย่า
ว่ายมาเอาว่ายมา
จบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าไปไกล
เอามา เอามา เอามา
ไปขึ้นฝั่ง
เอาขึ้นเอา
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นไป อาเจโย อาเจโย อาโต เอโต เรียง
เออ
เอาไว้หน่อยพี่ สบาย จะขึ้นเลย กันไม่รอดอ่ะ กันจะโดดใหม่ แล้วก็เดินท่าใหม่
เอาตามมาเอาตามมา
พี่แอมอย่าไปไกลพี่แอม
ก็จะร้องไห้สิ
มา จับ
เราต้องไปฝั่งนู้นบ้างแล้วแหละเราอยู่แต่ตรงนี้
ใช่ แลกไปเลยพี่แอม ขึ้นมา
ขี้ตมทั้งนั้นเลย เฮียมันเป็นตมอ่ะ เฮีย
ขึ้นมา
ไม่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 
พี่แอมก็ไม่จมเหรอ
ฮะ
พี่แอมไม่จมเหรอ
ยังไม่ได้ยืนอุ้ยอุ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไม่ถอยหลังถอยหลังอะ
ทำไม
พี่แอมก็จมไม่ใช่เหรอ
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
เอ้ย ขาผมไม่ถึงเลยเฮ้ยเชือกอะไร
ก็อย่า
พี่แอมก็พาอ้อมเหรอ
อืม
ตอนเนี้ย
เอื้อ
พี่ไม่ช่วยหรอก
กระเทียมขาไม่ถึงนะเนี่ย เออมันเป็นตม
ไปไหม
ไม่ชอบขี้ตม
เฮ้ยรอด้วย
เอากัดเอากัดเอา
ไปพี่เอ็ม รอด้วยพี่เอ็ม กัดตอนนี้ห้ามกระโดดนะตรงนี้ไม่โคตรลึกไอ้เหี้ย
เฮ้ยถึงอยู่ถึงอยู่
ได้ยัง
มันเป็นตมไหม
ไปกัดรีบมา พี่เอ็มจะไป ฝึกฝนให้กัดว่ายน้ำไง ใช่ไหมพี่เอ็ม
มันเป็นตมอ่ะ
เออใช่ อุ้ยเหี้ย เดี๋ยว
ถามว่ายืนได้ไหมมันยืนได้เด้แต่มันจมตม
กัด ช่วยพี่แอมลาก หรือว่าก็กลับไปตรงนู้นไอพี่แอม ตรงไปเลยตรงไป ตอนนี้กัดอะ ไปเลย เฮ้ย พี่แอม ไปกันไม่ต้องแต่พี่เอาเลย ไปเลย จับขา ตรงไปเลยตรงไปเลย ตรงมาเลย พี่เชื่อพี่เอ็ม กัดไม่ต้องลง
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง เดี๋ยวผมไปอันนี้อย่าตีน้ำ
Go go go
การเทียมมันเข้าตา
เลี้ยวเลี้ยวพี่เอ็มเลี้ยว
อ่ะ เหี้ยขี้ตม ไปพี่เอไป อย่า
กันล่าน้ำ วันนี้ ผมจะเป็นนักล่ากระสีบะดิ้ว เฮ้ยพี่แอมมันรีบไปเลย มันรีบไปแล้ว
เอื้อมันเป็นตม
พี่แอมมาขึ้นมา กับพระ ไม่ต้องเป็นห่วงพี่กัดไปเลย เช กัดไปเลย ก็เป็นห่วงอะ กัด เฮ้ยมา ไป ไปไป ไป ไป Go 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 ไป
ขอหนึ่งช็อต
สาม
ค่ะ หนูแป๊บนึงค่ะกำลังขี้เกียจอยู่
โอ้ย
ป้าก็ไปปีนอันนู้นกัน
ไม่ก็ยังไม่ปีน
ป้าเรียนป้า
แล้วก็ ข้าไปฝั่งนู้นแล้วก็จะไป
เอ้า ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยพี่แอม
เฮ้ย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 
พี่แอมที่ไปไหน
ว้าว คุณหมอกันไปนู่นแล้วอ่ะ กัน เฮ้ย เฮ้ย
พี่แอมนี่มา
ออกมาเร็วๆ เอาแช่ใจเย็นดิแช่
อย่า
ใจเย็น
ไป ไปเข้าไปแล้วไป
เฮ้ย
เฮ้ยพี่แอมระวังน้อง
กัดกัดกัด ใจเย็นใจเย็นขอขึ้นก่อนได้ไหม อ๋อ โดนทิ้งอ่ะ เราไปกันคนเดียวก็ได้ ไปไหน เฮ้ย ไปคนเดียวก็ได้แล้วอยู่คนเดียวตลอดอยู่แล้ว เฮ้ย เราจะไปไหนดี เอื้อ เฮ้ย เสียวจังเลยจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย อ้า อ้า เฮ้ย
ตอนนี้ขอจ้ะ
เอา เอา เราจะ วิ่ง จ้าเอ เฮ้ย จ้าใจเย็นดิ
พี่ใจเย็น เอ้ย พี่เดี๋ยวผมยกอันนี้ขึ้นให้รอดนะ ขาตก พี่ก็ยกขึ้น
น้ำไม่ได้ลึกเลยนะจริงๆอะ
กัดยกช่วยพี่ก่อน โอเค
เออ ว้า